สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War of the Vision Final Fantasy นะครับก็ตอนนี้มีอัปเดตของพรุ่งนี้มาแล้วนะครับ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราดูใน notice นะครับก็ที่แน่ๆก็คือว่าพรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับวันพุธนี้เราจะมีตัวใหม่นะครับก็คือมิรันดาครับแล้วก็มี Esper ใหม่นะครับก็คือลาเมียควีนนะครับอ๋อมีตัว MR ด้วยครับแต่ว่าเราข้ามมันไปแล้ว <laughs> ตัวนี้ไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่นะครับก็เราดูที่มิรันดากับลาเมียควีนแล้วก็การ์ดลาเมียเป็นหลักแล้วกันนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ตามที่ผมพูดนะครับก็เอาเก็บ unit ไว้ที่หลังแล้วกันนะครับก็นี่ครับที่ผมพูดผมเดาไว้ไม่ผิดเลยฮะก็คือถามว่าทำไมผมถึงรู้ <laughs> จริงๆมันมีตารางอยู่ฮะว่าอะไรจะออกมาแล้วก็ของ JP กับของ Global นี่ตาราง unit ค่อนข้างตรงกันนะครับมันก็เลยพอจะเดาได้บ้างว่ามีอะไรออกมาเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่า ดูตารางยังไงแล้วก็มีเว็บไซต์อะไรน่าสนใจแล้วกันนะครับเอาคลิปนี้เอาเรื่องมิรันดาลาเมียควีนแล้วก็อัปเดตวันพุธนี้ก่อนแล้วกันก็ตอนนี้นะครับก็ที่กลับมานะครับจะเป็นขวานทองนะครับแล้วก็ Sleeve Blade นะครับซึ่ง Sleeve Blade เนี่ยเป็นดาบ MR นะครับก็ <laughs> ฟาร์มกันเหนื่อยนะฮะ <laughs> อาการเดียวกันนะครับก็คือต้องใช้สมุด 1,125 เล่มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ quest สมุดที่ผมพูดไว้นะครับก็มาจริงๆนะครับก็คือ ชุดเกราะนะครับแล้วก็accessory นะครับแล้วก็Ninja Blade นะครับก็ไม่บอกว่ามีอะไร drop บ้างแต่ว่าใน content อ่ะคิดว่าน่าจะมี seal magic เอ้ยไม่มี seal magic seal spirit seal defense แล้วก็น่าจะมี seal attack นะครับ3อย่างที่ drop แน่ๆนะครับ ส่วน รายละเอียดปลีกย่อยอย่างเช่นการ์ด EXP ของ Vision Card หรือว่าอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูข้างในอีกทีแต่ว่าผมคิดว่า seal น่าจะมี3อันนี้ให้ฟาร์มแน่ๆไม่น่าจะผิดนะครับเพราะว่ามันเป็นของที่ต้องใช้ ใน3อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาให้ฟาร์มไอ้ Sleeve Blade เนี่ยแต่เขาไม่ให้ quest ดาบ quest สมุดดาบมาด้วยก็ถ้าจะไปฟาร์มสมุดดาบใน Sleeve Blade ก็น่าจะเหนื่อยฮะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรคือจริงๆ quest สมุดพวกนี้มันวนๆมาเรื่อยๆอยู่แล้วเราก็อย่าไปซีเรียสกับมันก็ผมแนะนำว่าก็ถ้าใครเก็บ recipe ของ ชุดเกราะครบแล้วนะครับก็มาฟาร์มสมุดชุดเกราะตรงนี้แล้วก็ยังสามารถฟาร์ม สมุดของ accessory ได้นะครับซึ่งสมุดของแหวนนี่ก็สำคัญนะมีแหวนหลายๆอันที่ควรจะทำ เลเวล50เอาไว้ใส่เยอะเลยครับเดี๋ยวเอาไว้ผมค่อยมาแนะนำกันทีหลังอีกทีนึงเนาะ แล้วก็อีกอันนึงที่อัปเดตก็คือว่าพรุ่งนี้จะมีล้าน million ดาว5 million ดาวน์โหลดมานะครับก็คือ5ล้านดาวน์โหลดนั่นเองนะครับก็รอบนี้แจกใจดีนะครับแจก Fragment of Thought แจกPrism Awakening Prism แล้วก็แจก Rainbow เลยครับใน login แล้วก็วันละ500เพชรด้วยซึ่งเยอะกว่าทุกรอบเลยฮะคราวนี้ถือว่าคุ้มค่ากับการ login นะครับส่วน ผมว่า Daily Purchase น่าจะเป็น อันนี้เป็น quest Unit Training Support นะครับ ก็แจกพวกกล่อง EXP Awakening Soul อะไรพวกนี้ครับ ก็ง่ายๆ ลงได้วันละครั้งตามเดิมนะฮะ ก็ไม่น่ามีอะไรเนาะ แล้วก็ มาดูก่อนนะครับ มันมี Daily Purchase ไหม น่าจะเป็นนี่ครับมิรันดา shard เหมือนเดิมนะครับ ก็ทีนี้เรามาพูดถึงมิรันดากันบ้างนะครับ มิรันดาก็จะเป็น Red Mage นะครับ เป็น UR ธาตุน้ำตัวแรกนะครับ จริงๆ ต้องเป็นตัวที่2ครับ แต่ว่ามันข้าม รามาดาคริสต์มาสไปนะครับ ก็เลยนางก็เลยกลายเป็น UR ธาตุน้ำตัวแรกของเราในตอนนี้นะครับ ก็ role ของนางก็เป็น Red Mage แล้วก็ เป็น Time Mage นะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่ใช้กันก็จะเป็น Red Mage ที่ยิงวอเตอร์ล่าแล้วก็ยิง แล้วก็ใช้ Time Mage ในการ buff ตัวเองได้ด้วยนะครับ เป็นหนึ่งใน unit ที่ดีนะครับ แต่ ถ้าใครมีลัมซ่าแล้วก็ผมก็มองว่า ถ้าเราไม่ได้อยากได้ UR น้ำนะ ก็อาจจะข้ามไปก็ได้ เพราะว่า role ของนางก็ คล้ายๆกับลัมซ่านิดนึงครับ กึ่งๆ จะเป็น support กับกึ่งๆ เป็น DPS nuker อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า โอเคก็น่ารักดีครับ แล้ว <laughs> ก็เป็นธาตุน้ำ UR นะครับ ที่ตอนนี้ยังไม่มี UR ตัวใดเลยที่เป็นธาตุน้ำก็ถ้าใครอยากได้ก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับ แต่ผมเชื่อว่าก็หลาย ๆ คนก็น่าจะเจ็บหนักกับ ที่ผ่านมาแล้วเนาะแล้วก็อายากะก็ เพิ่งจะผ่านไป ตู้อายากะหมดพรุ่งนี้นะครับ แต่ pick up shard ของอายากะยังไม่ไปนะครับ ก็คือ ใน shard ในร้านค้าที่ขายก็จะยังมี shard ของอายากะเยอร์มามิรันดาแล้วก็ไอตาลุง <laughs> ชื่ออะไรนะ ผมไม่สนใจเลยโดรันโดนี่ด้วยนะครับ4ตัวนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น4ตัวนี้นะครับ ก็ ส่วนมิรันดานะครับ ก็ถ้าใครจั่วได้มาก็แนะนำว่าให้โฟกัสไปทาง Time Mage นะครับ โฟกัสไปทาง Time Mage ก็ผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดในตัวมิรันดาเท่าไหร่ก็ ถ้ามีโอกาสจะมาพูดถึงให้กันแล้วกันนะครับ ส่วนเอสเปอร์ลาเมียนะเอสเปอร์ลาเมียเอสเปอร์ลาเมียตอนนี้ได้ยศเป็น Esper สำหรับสายหมัดที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวเอสเปอร์เองเนี่ยมีบวก Strike Attack แล้วก็มีบวก Attack ด้วย แล้วก็ยังมีบวก Strike Resist ด้วยนะครับ ก็เป็นใบที่ดีเป็น Esper ที่ดีของสายหมัดนะครับ ใครเล่นพวกซีซ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมีตัวนี้ไว้ก็ดีครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นแค่ MI ด้วยครับ อันน่าจะจั่วออกไม่ยาก แต่ว่า ถามว่าซีเรียสไหมก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ ไม่เหมือนโอดินที่แบบ มันอยากควรจะต้องทุกคนควรจะต้องมี แต่มันก็ไม่มีสักทีเนี่ย <laughs> นะส่วน Vision Card นะครับ ก็ได้เป็นFire Attack Up นะครับ แล้วก็เป็น Ice Eater นะครับ ก็คือตีธาตุน้ำแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็เอาไว้ เป็นการที่ไว้ตีแบบเมดิน่าครับ <laughs> ตอนนี้ธาตุน้ำแข็งที่เด่นๆ ก็มีแค่เมดิน่าจริงๆนะครับ ต่อไปก็อาจจะมี วิกตอร่าใช่ไหมแต่ว่าเรามาดูตรงนี้ดีกว่าฮะเป็นไฟ Attack Up นะครับ ก็ตอนนี้ unit ธาตุไฟที่เก่งๆ ก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวต่อไปมันก็น่าจะมีเดลิต้ามีอะไรเงี้ยโผล่มาครับสำหรับตัวการ์ดเองก็เป็นการ์ดที่น่าสนใจครับ เก็บไว้ก็คือไทยได้มาก็ดีครับตรงดีใจเหอะว่าได้ลาเมียมันไม่แย่เลย เพราะว่าตัวสายหมาจริงๆก็ อนาคตอะครับ ก็อย่างซีซ่าเนี่ยเก่งแน่ๆครับ โอเคนะครับ ก็อัปเดตพรุ่งนี้ก็หวังว่าทุกคน จะโชคดีนะครับ แล้วก็มีของให้ฟาร์มมากขึ้นนะครับ เหนื่อยหน่อยนะครับ กับการฟาร์มเกมนี้ แต่ก็ อนาคตก็จะดีนะครับอ้าวมีใบนี้ด้วยเหรอมีใบนี้มาด้วย ก็สามสาวนะครับ ก็บวก critical แล้วก็ลด strike rate เพิ่ม strike เพิ่มslash rate นะครับ แล้วก็เพิ่มการ โดนยิงนะครับ แต่ว่าลด max HP นะ ก็ เป็นการที่สวยงามครับ อยากได้สาวๆ3คน <laughs> เอามีใบนี้ด้วยครับ ก็ ขอให้ทุกคนจั่วได้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับสำหรับอัปเดตของวันพุธนี้ก็ น่าจะเท่านี้นะครับสำหรับมิรันดาก็ ใครไปไหวก็ใครชอบใครรักก็ลองดูนะครับ ส่วนผมเองก็ผ่านอีกแล้วครับ ยังเจ็บไม่หายนะฮะ อายากะก็ยังไม่รอดเลยครับ เพิ่งได้เลเวล 89 เอง แต่ผมก็คงได้แค่ 89 เนี่ยแหละครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ